วัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อยม่อยสอยแหลมแฮง
เมื่อยม่อยสอยแหลมแฮง
อันตอนนี้มันเที่ยง สิบ่ายโมงพอดี เอ้ย มันสิเข้าบ่าย 2 แล้วเด้นี่ แดดฮ้อนบ่ครับ
ฮ้อนแฮง
ครับ ต้นใหญ่บ่ครับ
บ่
<laughs> ท่านผู้ชมครับ วันนี้อาจารย์สังคมสายทองอยู่ที่สวนม่วง 30 นะครับ ของคุณกรุงหรือคุณจันทันผ่องแผ้วนะครับ แน่นอนครับ การทำดาวฤดูหนาวต่อฤดูร้อนเนี่ย ถ้าต้นมันไม่โตตั้งแต่ทีแรกแล้ว แล้วมันเป็นดินทรายนะครับ มันจะทำยากนะครับ มันจะทำยากมากดินทราย เพราะมันเป็นทรายล้วน แต่คุณกรุงหรือว่าคุณจันทันกับสามีสองคนนะครับ ก็ได้ลงไว้ 20,000 ต้น แล้วก็ท่านลองดูกล้องลองแพนดูนะครับ รอบๆบริเวณไปทางนู้นด้วยนะครับ นี่นะฮะ ทางนู้นก็มีอีกนะครับ ก็แบ่งออกเป็นร่องกลางแล้วก็สองแถวนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเยี่ยม เนื่องจากว่าตัดไปมีดที่หนึ่งแล้วนะครับ โครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดคุณกรุงนี้ก็ได้ทำงานกับเรากับโครงการนี้เกือบครบปีนะครับ ถ้าจะครบปีก็คือพฤษภาคม 2567 นะครับ ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควรครับ อันเว้าให้หมู่เพิ่นฟังแน่ว่าอันดินทราย
ค่ะ
มันยากตรงไหน
มันยากตรง ก็มันดินทรายนั่นล่ะค่ะ มันบ่มีสารอาหาร <laughs> มันบ่งาม
ใส่เข้าไปก็จักหายไปไส
จักหายไปไส
น้ำอัดเข้าไปก็จักหายไปไส
จักซึมไปเบิด คือจั่งบ่ซุ่มจักเทื่อ
เออ
ค่ะ มันก็ยากอยู่
เออ อันนี้ดินทราย เนื่องจากนาเฮาเป็นดินทราย
แม่น
เออ มันบ่ทันแม่นล้วนปนทราย
ค่ะ
แต่ว่ามันมีสารอาหารเข้าไปแล้วนี่ ในรอบแรก รอบสองมาก็อาจสิมันสะสมอยู่ในหั้นอยู่
แม่น
ก็อาจสิดีขึ้น
แม่นค่ะ
รอบสามก็อาจสิเป็นดินที่สมบูรณ์
ค่ะ
ครับ แต่ว่าดอกที่ให้ผลมาเนี่ย ก็มีเบอร์ใหญ่ส่วนน้อย
ค่ะ น้อยแฮง
นอกนั้นก็เป็นประมาณเบอร์ 1 เบอร์ 2
ค่ะ แม่น
ครับ หลุดลงไปเป็นเบอร์ 3 เลย
ค่ะ
เอา บ่เป็นหยัง เฮาก็จั่งลงแปลงใหม่ต่อไป
ค่ะ
อันลองเว้าให้หมู่เพิ่นฟังแน่ว่า อันโครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดนี่ เพิ่นได้ป๋าได้ถิ่มบ่
บ่ป๋าบ่ถิ่มค่ะ
มาเรื่อย
เฮาบ่มีทุนเพิ่นก็ซอย ค่ะ
แล้วก็ตลาดก็มีตลอด
ค่ะ มีตลอด
ตีแต่ว่าอันบ่เคิ่งรถจักเทื่อ
แม่นค่ะ เคิ่งน้อยหนึ่งว่างหั้นนี่ <laughs> ตั้งแต่เฮ็ดเป็นกลุ่มมาก็ อุ้ย ได้หลายกว่าตอนเป็นกลุ่มอยู่เด้อ 20,000 ต้น
เอา บ่ว่ากัน
เฮ็ดผู้เดียวก็ได้ ก็ยังได้หลายกว่าเฮ็ดนำกับหมู่อยู่ค่ะ ดู โอ้ย ดีใจหลาย
ความฝันของคุณกุ้งก็คือว่า
อยากมีแปลงใหญ่
อยากมีแปลงใหญ่อยากลองเฮ็ดเบิ่ง
ค่ะ แม่น
ว่ามันเป็นจั่งใด
ค่ะ มันสิเฮ็ดได้บ่
ปีที่แล้วพฤษภา 66 ก็ได้ร่วมหมู่
ค่ะ ได้ร่วมกัน
ร่วมกันจนกระทั่งถึง
สี่ล็อต
ล็อตที่สี่
ค่ะ
ก็บอกง่ายๆ กะกลุ่มเฮาก็สลายออกไป
ค่ะ
ก็เลยมาบอกกับอาจารย์ว่าขอเฮ็ด
แม่น
ผู้เดียวก่อน
ค่ะ เฮ็ดผู้เดียว
20,000 ต้น
ค่ะ
ก็ดีใจ
ค่ะ
ความฝันก็เป็นจริงคือได้มีแปลงใหญ่
แม่น
แต่บ่ทันเป็นจริงสูงสุดก็คือว่าได้ขึ้นรถ <laughs> แบบดอกบักใหญ่ๆ เลย
ยังบ่ทันได้ประสบความสำเร็จก็คือเฮ็ดดอกบ่ทันได้ ค่ะ
แต่ว่าก็ประสบผลสำเร็จแล้วว่าเจ้าของได้เฮ็ดได้แล้วแปลงใหญ่
ค่ะ ยังเฮ็ดได้แล้ว แล้วก็
ได้ฮู้มันแล้ว
เพิ่นบอกว่ามันมีคนสบประมาทเนาะ ว่าให้มันเฮ็ดผู้เดียวเบิ่งนั่นนะ ค่ะ ก็เลยมีใจว่าลองเฮ็ดผู้เดียวเบิ่ง มันสิเฮ็ดได้คือเขาว่าบ่นะ ก็เลยบอกว่า อยากบอกว่าเฮ็ดได้ละเด้อนะ <laughs> อยากขึ้นป้ายไว้ว่า
ยังสิไปประชด ไปเหน็บแนมเขาอยู่
บ่ได้ประชด แค่เขาว่ามา
แต่ก็ภูมิใจเนาะ
ค่ะ ภูมิใจค่ะ ว่าเฮ็ดได้แล้ว
เออ ภูมิใจว่าคนงานเฮาก็บ่ได้ใส่หลาย
ค่ะ ใส่สองคน
ผัวกับเมีย
บ่ อันจ้างเพิ่นมาตัด
จ้างเพิ่นมาสองคน
ค่ะ สองคน นอกนั้นก็มีแต่ลูกกับผัว
เออ ลูกกับผัวแล้วก็กับเฮาก็เฮ็ดเอา
ค่ะ แม่น
มันได้ปานนี้มันก็โอเคนะคุณกุ้งนะ ก็ดีถือว่าเฮาพัฒนาโตขึ้นมาเรื่อยๆ เนาะ
ค่ะ ก็คือพวกกบโคนเด็ดยอดอิหยังซี้ เฮ็ดเองเบิด ค่ะ บ่ได้จ้างเพิ่นจักบาทดอก จ้างเพิ่นแต่มาตัดกับแพ็คแค่นั้น
ครับ
สองคนค่ะ
เขาบอกว่าอาชีพดาวเรืองนี่ก็คือว่าถ้าปลูกแต่ตอนราคาแพงนี่มันเป็นไปได้บ่
เอา เฮาสิกินหยังซั่นช่วงนี้
<laughs> เออ
<laughs>
มันก็ต้องปลูกตลอด
คันเฮาเฮ็ดดอกได้ ครับ ก็พอได้กินน่ะนะ
ครับ ค่ะ มันมีขึ้นมีลง
ค่ะ
ตามที่เห็น ไอ้ราคาหน้าสวนโดยทั่วไปนี่ ขนาดไปส่งบาท 60 ก็เคยเห็นแล้ว
ค่ะ
บาท 40 ก็เคยเห็นแล้ว
แม่น
70 ตังค์ 50 ตังค์ก็เคยเห็นแล้ว
แม่น
มันขึ้นขึ้นลงลงอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าไปย้าน
บ่ย้านค่ะ
ว่าแต่เฮาเฮ็ดอันดอกขึ้นรถได้เนาะ
ค่ะ
อ่ะ เชิญชวนหมู่เพิ่นมาปลูกดาวเรืองนำเฮาแหน่ บัดหาเพิ่นคิดอยากจะปลูกจัก 20,000 จังซี่ เพิ่นย้านว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ได้จังซั่นจังซี่ เฮาสิมีวิธีแนะนำเพิ่นจังใด
ก็บ่ต้องห่วงค่ะ คันเฮาอยู่กับหม่อง เฮามีสวนเฮาเอง น้ำเฮาเองจังซี่ เฮาเฮ็ดได้อยู่แล้ว
ครับ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ ค่ะ บ่จำเป็นต้องว่า เอ้า มื้อหนึ่งแล้วเด้อจังซี่ ก็บ่ต้องมา อันนี้มันดอกคือกบปุ๋ยจังซี่ แต่ว่าก็อย่าให้มันแบบลางมื้อบ่อยากเฮ็ดก็นอนจังซี่ก็บ่ได้เด้ค่ะ มันต้องขยัน
ครับ
ค่ะ ก็เฮ็ดได้อยู่หรอก เฮ็ดเองก็ได้ คืออยู่นี่ก็บ่ได้จ้าง เฮ็ดเองเบิด
ครับ
ค่ะ ก็แค่ตัด เพราะว่าเฮาต้องเอาเวลาให้มันทันเนาะ
ครับ
การขนส่งเพิ่น คันเฮาเดิกหลาย เพิ่น อยู่เดิกอยู่ดื่นหลาย เพิ่นขนส่งกลางเว็นมันก็สิเสียหายกับผลิตของเฮานะคะ ก็เลยต้องจ้างเพิ่นซอยจังซี้นะ
ครับ ตอนนี้ก็สำบายใจและก็ดีใจภูมิใจเนาะ
ค่ะ
ได้เห็นดอก แล้วก็ดอกเฮาก็แล่นเข้ากรุงเทพฯทุก 4 มื้อเลย
ค่ะ
ครับ บ่ต้องไปกระจายดอก บ่ต้องไปถ่าตลาดแล้วตอนนี้
แม่น
ตลาดก็มีมาอ่ะ ท่านผู้ชมครับ โครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดนะครับ สนับสนุนผู้ปลูกดาวเรืองเพื่อการค้านะครับ ทำธุรกิจดาวเรืองนะครับ ท่านมีที่ 4 ไร่ ท่านมีน้ำ และก็ท่านมีเงินทุน ท่านมีคน ก็ติดต่ออาจารย์สังคมสายทองมาได้เลยนะครับ 0944689895 ทางอาจารย์สังคมสายทองเองนะครับ ที่คิดโครงการนี้ขึ้นมา ก็มีวัตถุประสงค์อยู่ 3 ประการ ประการที่ 1 ก็คือส่งเสริมการปลูกดาวเรืองอย่างถูกต้อง อย่างถูกวิธีในแปลงใหญ่นะครับ ประการที่ 2 ก็คือว่าช่วยเหลือเรื่องความรู้เรื่องตลาด ว่าการเข้าตลาดใหญ่ มันจะต้องทำยังไง จะต้องเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ให้เราเรียนรู้ได้ทั่วไปนะครับ และประการที่ 3 ก็คือว่าช่วยให้เกษตรกรมีรายได้ตลอดปีจากการขายดาวเรืองทุก 4 วัน สิ่งนี้คือสิ่งที่อาจารย์สังคมหมายมั่นปั้นมือมา และโครงการนี้ก็ตอนนี้ก็เข้าปีที่ 2 แล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าประสบผลสำเร็จก็มีพอสมควร และก็ล้มเลิกหรือล้มเหลวก็มีพอสมควร การล้มเหลวนั้นจะเกิดจากปัจจัยอยู่ 3 ประการ ประการที่ 1 คือไม่เข้าใจเรื่องของตลาดนะครับ การไม่เข้าใจเรื่องของตลาดหมายถึงว่าถ้าตลาดใหญ่เข้าตลาดปากคลอง เข้าตลาดไท เข้าตลาดสี่มุมเมือง หรือปากคลองสองอย่างนี้ ท่านก็ต้องแพ็คดาว ท่านไม่มีคนแพ็ค มันก็ทำให้ว่ามันยุ่งยาก พอมันยุ่งยาก ก็ตัดขายเป็นกิโลไป อันนี้ก็เป็นอีกตลาดหนึ่ง แต่ไม่เข้าใจเรื่องตลาดส่งใหญ่นะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าท่านไม่ได้ขาย ประการที่ 2 นะครับ ท่านไม่มีคน ตอนก่อนจะปลูกท่านบอกว่ามีคนแน่นอน มีคนช่วยคนอะไรอย่างโน้นอย่างนี้ แต่พอปลูกไปแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วมีตัวเองทำงานคนเดียว หรือไม่เข้าใจกันระหว่างสามีกับภรรยา ภรรยาบอกว่าไม่เหนื่อย แต่สามีบอกว่าเหนื่อย แล้วก็ไม่เอาด้วย สิ่งเหล่านี้ก็เกิดข้อขัดแย้งในครอบครัว ก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ อันที่ 3 ก็คือเงินทุนนะครับ เงินทุนนี้บางทีแปลงแรกมันล้มเหลว ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ลงต่อใช่ไหมครับคุณกุ้ง
ค่ะ
แปลงแรกล้มเหลวเนี่ย เราก็ต้องลงต่อ แต่การลงต่อเนี่ยมันไม่มีทุนตรงนี้ มันก็ไม่สามารถต่อแปลงได้ นี่ก็คือข้อด้อยของความล้มเหลว ข้อด้อยของเกษตรกรที่ผจญกับความล้มเหลว แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ อาจารย์สังคม สายทองยังให้ข้อคิดว่าการปลูกพืชที่เร็วที่สุดคือการปลูกพืชล้มลุก และถ้าใครชอบดอกไม้นะครับ ก็ขอให้มาปลูกดาวเรืองนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ 0944689895 หรือโทรมาปรึกษากันกับคุณจันทัน ผ่องแผ้วก็ได้นะครับ เบอร์โทรครับ
065-297-7472 ค่ะ
065
297
297
7472
7472 นะครับ สู้ไปด้วยกันและก็ร่วมมือกันนะครับ ในการที่จะทำดอกดาวเรืองเพื่อการค้าของพวกเรา สุดท้ายนี่ก็ขอให้เอามีดสองขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ และก็ขอบคุณ FC ทุกๆ คนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ